สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นและกำลังร้อนแรงร้อนระอุมากๆในตอนนี้ นั่นก็คือการประท้วงในอังกฤษที่มันเกิดการปะทะกันขึ้น จากทั้งกลุ่มผู้ประท้วงกับตำรวจและรวมไปถึงกลุ่มผู้ประท้วงกับกลุ่มผู้ประท้วงอีกฟากหนึ่งนะครับ เหตุการณ์ณตอนนี้เองเนี่ยมันลุกลามรุนแรงมากๆ จนหลายๆคนเรียกกันว่า นี่จะเป็นจุดจบของวัฒนธรรมอังกฤษที่เป็นวัฒนธรรมแบบพหุวัฒนธรรมแล้วหรือเปล่านะครับผมหรืออาจจะลุกลามจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองเลย เรียกได้ว่านี่เป็นการประท้วงที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีของอังกฤษเลยนะครับ วันนี้แหละเราจะพาทุกคนมาดูกันว่าทำไมตอนนี้อังกฤษถึงลุกเป็นไฟขึ้นมาได้ อย่างแรกเลยนะครับผมต้องบอกกันไว้ก่อนว่าเหตุการณ์ที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้ไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องราวแต่เป็นจุดที่เป็นเหมือนจุดที่คนเขาทนไม่ไหวแล้วอ่ะเป็น tipping point จุดที่ทำให้ทุกอย่างมันระเบิดออกมาครับ คือแน่นอนอังกฤษเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าดูกันในชาติยุโรปนะ อังกฤษเนี่ยถือได้ว่าเป็นชาติที่มีการเหยียดผิวน้อยมากๆนะครับผม แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเองเนี่ยก็มีจำนวนผู้อพยพนั้นเข้ามาอังกฤษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนผิวดำและรวมไปถึงคนที่นับถือมุสลิมนั่นเองครับ ซึ่งอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศคนขาว เป็นประเทศชาวคริสต์ ถึงแม้ว่าจะมีการเปิดรับมากนะครับผม แต่ก็ต้องบอกเลยว่าก็มีคนเนี่ยไม่พอใจอยู่หลายภาคส่วนเลยเหมือนกัน และด้วยปัจจัยหลายๆส่วนที่มันกดดันเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ความกดดันมันสั่งสมมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจที่ไม่ดี สงครามที่เกิดขึ้นระหว่างยูเครนกับรัสเซียก็ส่งผลมายังยุโรปอย่างเลี่ยงไม่ได้ และด้วยเศรษฐกิจไม่ดีงานไม่มีเนี่ยหลายๆคนก็รู้สึกว่าคนที่อพยพมานั้นอาจจะมาแย่งงานของเราทำให้หลายๆคนเนี่ยมีความคับแค้นใจเป็นอย่างมาก และสุดท้ายนะครับผมเหตุการณ์ทุกอย่างมันได้ระเบิดออก จากการที่มีเด็กคนหนึ่งนะครับผมวัยรุ่นอายุเพียง สิบเจ็ด ปีนามว่าแอ็กเซล รูดาคูบาน่าตัวของเขาคนนี้เองเนี่ยนะครับผมได้เข้าไปยังคลาสเรียนที่เป็นคลาสเรียนสอนเต้นของเด็กๆ ที่สอนเพลง Taylor Swift เนี่ยนะครับกำลังเต้นอยู่เลยไอ้หนูวัย สิบเจ็ด คนนี้นะครับผมก็ถือมีดไปแล้วก็ไปจัดการฆ่ารัวๆเลยนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยมีเด็กผู้หญิงเสียชีวิตไป สาม คน และมีอีก แปด คนได้รับบาดเจ็บนะครับผมซึ่งแน่นอนคดีนี้นั้นถือได้ว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญของอังกฤษเป็นอย่างมาก เพราะว่าผู้เสียชีวิตนะครับผมก็อายุเพียงแค่ เก้า ขวบ หก ขวบ แล้วก็ เจ็ด ขวบเท่านั้นเองทำให้ชาวอังกฤษเนี่ยทนไม่ไหวแล้วกับการที่จะมีคนเนี่ยอพยพเข้ามาในดินแดนของเขาแล้วก็มีการปล่อยข่าวกันมากมายว่าไอ้วัยรุ่นคนนี้เนี่ยมันคือคนอพยพมุสลิมคนดำที่มาจากแอฟริกา ซึ่งถามว่าใช่แบบนั้นไหมนะครับผมก็คงต้องบอกว่ามันต้องดูแล้วกันว่ามันใช่ครึ่งหนึ่งหรือจะเรียกว่าไม่ใช่เลย เพราะเขาคนนี้เองเนี่ยเกิดที่อังกฤษนะครับผมแต่พ่อแม่ของเขาเนี่ยมาจากรวันดานั่นเอง ถ้าดูตามพาสปอร์ตเกิดแล้วเขาคือคนอังกฤษ แต่ในสายตาของคนอังกฤษที่เป็นคนขาวอยู่ในแผ่นดินนี้มาหลายชั่วคนเนี่ยเขาก็มองว่าไอ้อย่างเงี้ยกูก็เรียกว่าผู้อพยพอยู่ดีนะครับผมแล้วก็มีการกระจายไปว่าเนี่ยคือมุสลิมกำลังจะมายึดดินแดนอังกฤษแล้วอะไรต่างๆนานาก็มี fake news กันออกไปนะครับผมซึ่งแน่นอนล่ะถามว่าไอ้ความโกรธเคืองของประชาชนของคนขาวที่เขาอยู่ในแผ่นดินอังกฤษเนี่ยมันมีมาอยู่แล้วไหมมันมีมาอยู่แล้วครับแต่พอมันระเบิดออกมาเนี่ย มันก็เชื่อสิ่งต่างๆได้ง่ายไงมี fake news มีอะไรออกไปเนี่ยนะครับผมเขาก็ยิ่งเชื่อกันแล้วก็กลายเป็นม็อบระเบิดออกมาในหลากหลายเมืองมากๆตามหัวเมืองหลักและกระจายไปสู่เมืองเล็กๆเป็นสิบเมืองเลยนะครับผมที่นี่เองเนี่ยพอม็อบออกมาเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมไปถึงทำลายสถานีตำรวจทำลายอาคารต่างๆเผาโรงแรมเข้าไปปล้นสะดมร้านค้าต่างๆตรงนี้เองเนี่ยไอการปล้นสะดมอย่างเงี้ยก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการประท้วงเลยแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากสภาวะเศรษฐกิจที่คนมันก็อดทนอดกลั้นมาไม่ไหวแล้วเหมือนกันคนก็เลยออกกันบ้าบอคอแตกขนาดนี้ซึ่งแน่นอนนะครับผมตำรวจก็ต้องออกมาจัดการทำให้มีการปะทะกันอย่างดุเดือดในหลายพื้นที่และนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมถึงแม้ว่าคนที่ลงมืออย่างตัวของแอ็กเซลเนี่ยจะเป็นคนอังกฤษที่มีเชื้อสายลาวันดาแต่คนเขาก็เหมารวมไปอยู่ดีเพราะว่าธีมโดยรวมเนี่ยมันก็คือคนขาวชาวคริสต์ปะทะกับคนดำมุสลิมนะครับผมทำให้เกิดกระแสต่อต้านมุสลิมขึ้นมาทั่วอังกฤษเลยนะครับผมจนนายกคนใหม่อย่างตัวของเคียร์สตาร์เมอร์เนี่ยก็ต้องออกมาพูดว่าเราจะต้องให้ความดูแลให้ความปกป้องชุมชนมุสลิมตรงนี้เองเนี่ยก็ก่อให้เกิดดราม่าต่อไปอีกนะครับผมเพราะว่าคนอังกฤษก็มองว่าแทนที่จะปกป้องคนอังกฤษกันเองทำไมไปปกป้องคนมุสลิมแบบนั้นล่ะซึ่งในสายตาของรัฐบาลเนี่ยนะครับผมก็มีความไปทางซ้ายอะเนาะไม่ได้เป็นขวาสุดก็มีการโจมตีทางฝั่งของม็อบว่าเนี่ยมันเป็นพวกม็อบขวาสุดซึ่งถามว่าม็อบเนี่ยทำรุนแรงไหมก็ต้องบอกเลยว่าทำรุนแรงเกินมากๆอย่างเช่นการไปปล้นสะดมหรือว่าการไปเผาสถานีตำรวจการไปเผาโรงแรมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำถูกไหมแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมมันก็หยุดไม่อยู่แล้วถึงความโกรธเกรี้ยวของประชาชนกับพฤติกรรมของรัฐบาลที่รับผู้อพยพมาจำนวนมากมายมหาศาลในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาทำให้คุณภาพชีวิตแล้วก็รวมไปถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของอังกฤษเนี่ยค่อยๆหายไปนะครับผมก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเลยว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยคนเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นคนอพยพมามันก็อพยพมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วหลายๆคนเนี่ยนะครับผมก็คือคนอังกฤษเนี่ยแหละเราก็ควรจะเคารพสิทธิซึ่งกันและกันไหมแต่คนอังกฤษที่เป็นคนขาวหลายๆคนก็บอกว่าแต่กูทนไม่ไหวแล้วมันแบบมาแย่งงานกูแถมมึงยังเปิดรับผู้อพยพมากเกินไปอีกอันนี้ก็พูดตรงๆเลยว่าเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับผมแต่หลังจากนั้นเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีกเพราะว่าทางฝั่งชาวมุสลิมเองเนี่ยก็ออกมาชุมนุมนะครับผมแล้วก็ได้มีการออกล่าคนขาวในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยกลุ่มม็อบคนขาวก็ได้ออกล่าชาวมุสลิมคนดำนะครับผมก็กลายเป็นการต่อสู้นองเลือดกันขึ้นมาตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ก็ยังไม่สงบลงเลยนะครับผมนับได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เดือดมากๆซึ่งผมก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะครับผมทั้งสองฝ่ายเองเนี่ยก็มีประเด็นแล้วก็มีปัจจัยกันทั้งคู่จริงๆจะต้องเรียกได้ว่ามีสามฝ่ายเลยแล้วกันนะครับผมแต่สองฝ่ายเนี่ยอยู่ฝ่ายเดียวกันนั่นก็คือหนึ่งเลยฝ่ายคนขวาเนี่ยนะครับผมที่ไม่ต้องการให้มีผู้อพยพเข้ามาแล้วอยากจะส่งผู้อพยพนั้นกลับประเทศของตัวเองกลับไปแล้วก็ต่อต้านชุมชนมุสลิมในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ยกลุ่มคนอพยพที่อพยพมาตั้งแต่รุ่นพ่อจนตอนนี้เขาเป็นรุ่นลูกมีพาสปอร์ตชาวอังกฤษนั้นก็สนับสนุนกับฝั่งคนอพยพที่อพยพมาใหม่นะครับผมว่าพวกเขาก็ควรจะได้สิทธิ์ในการมาตั้งรกรากในแผ่นดินอังกฤษนี้เหมือนกันแต่ฝ่ายคนขาวก็บอกว่ามึงมากันเยอะเกินไปแล้วก็มาอย่างผิดกฎหมายจำนวนมากด้วยหลังจากหมดโควิดเนี่ยจำนวนผู้อพยพนั้นพุ่งทะลุพุ่งกระฉูดเลยนั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่า มันรับไม่ไหวแล้วแหละครับผมเป็นจุดที่สังคมอังกฤษเนี่ยจะไปยังไงต่อเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะมีบทสรุปของเรื่องราวนี้ยังไงแต่ณปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเรามองตามเหตุผลเนี่ยทุกฝ่ายก็มีเหตุผลของตัวเองกันทั้งนั้นฝ่ายคนอพยพเนี่ยนะครับผมเขาก็อพยพมาอยากจะมาเริ่มชีวิตใหม่ในขณะของคนที่อยู่ก่อนอยู่แล้วก็รู้สึกว่ากูไม่ต้องการคนเพิ่มแล้วนะครับผมก็คงต้องให้รัฐบาลนั้นเป็นผู้ตัดสินถามว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยผมเลือกข้างไหนนะครับผมก็ตอบตรงๆเลยว่าผมไม่ได้เลือกข้างไหนเลยครับเพราะผมเห็นว่าในแต่ละฝ่ายเนี่ยก็มีประเด็นที่ตัวเองถูกกันทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยตัวของผมไม่ได้เคยไปอยู่อังกฤษมาผมไม่ได้รู้ถึงวัฒนธรรม culture ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนอังกฤษเขาเป็นยังไงเขาต้องการแบบไหนกันแน่แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันมีทั้งสองฝ่ายนะครับผมมันมีทั้งขวาแล้วก็ซ้ายนะครับผมแล้วมันเป็นจุดที่ประนีประนอมกันไม่ได้แล้วอ่ะมันเกิดเป็นสงครามขึ้นมาจนเรียกได้ว่ากลายเป็นสงครามระหว่าง ideology เลยก็ว่าได้นะครับผมสงครามระหว่างฝ่ายขวาสุดกับซ้ายสุดได้เริ่มต้นขึ้นแล้วซึ่งตรงนี้เองเนี่ยหลายๆที่อ่ะก็ดูเหมือนว่าจะใกล้ปะทุมาแล้วเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในโลกตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยความขัดแย้งระหว่างกลุ่มคนขวาสุดกับซ้ายสุดนั้นก็ทวีความรุนแรงขึ้นมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ทวีความรุนแรงมากกว่าในโลกความจริงเนี่ยในโลกออนไลน์ก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดมากๆเหมือนกันเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงซึ่งตัวของผมเองวางตัวเป็นกลางแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวของผมเองเนี่ยก็เห็นข้อดีของทั้งสองฝ่ายเนาะจะเป็นหัวแบบ liberal ก็มีข้อดีมากๆจะเป็นหัวแบบ conservative มันก็มีข้อดีอยู่ในนั้นทุกฝ่ายมีข้อดีหมดแล้วก็มีข้อเสียหมดมันอาจจะต้องมาเจอกันตรงกลางประนีประนอมกันผมคิดว่าน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดนะครับผมแต่ถามว่ามันเอามาใช้จริงได้ไหมในสังคมจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้นะครับผมต้องรอดูแหละว่าทางฝั่งของรัฐบาลนั้นจะเอนเอียงไปทางไหนหรือว่าจะหาแนวทางในการที่จะทำให้ทุกคนนั้นอยู่ร่วมกันได้ยังไง
ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพั พันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท กับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ